จะสังเกตเห็นความแฉะจากลากทุเรียนนี่นะคะนี่นี่คือการถูกทุเรียนเนี่ยลากทุเรียนถูกจู่โจมจากเชื้อราไฟทับเทราจะสังเกตเห็นความแฉะแล้วพอไล่ขึ้นมาเนี่ยที่ต้นเนี่ยลูกที่ต้นนี่นะคะเห็นความแฉะเห็นบาดแผลเห็นไหมคะมีบาดแผลอันเนี้ยนี่คือไฟทับเทราเข้าทําลายต้นเพราะฉะนั้นเขาจะต้องถากออกให้หมดแล้วก็ทายาฆ่าเชื้อราเอาให้อยู่ถ้าไม่อยู่ไฟทับเทราลามทั้งต้น มันจะทําให้ต้นไม้เนี่ยยืนต้นตายค่ะต้นนี้ต้องรักษาอย่างแรงแต่ทีนี้พอรักษาแล้วเนี่ย <c oughs> การทําให้โคนแห้งไวที่สุดเนี่ย <c oughs> จะสําคัญที่สุด <c oughs> ก็คือการใส่ทรายกบไว้ <c oughs> เพื่อไม่ให้ <c oughs> เพื่อไม่ให้ <c oughs> ดินตรงนี้เป็นกรด <c oughs> แล้วเราแล้วรีบใช้ปุ๋ยหญิงเกษตร <c oughs> เพื่อให้แบคทีเรียบาซิลัสเนี่ย <c oughs> ทำงานให้เร็วที่สุดมันจะช่วยได้เร็วค่ะ